ขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งมากไปไป เก่งมากนั่งลงนั่งลงนี่นั่งตรงนี้ นั่งลงนี่สเต็กมีสี่ชิ้นเห็นไหม อ่ะจุ๊บ โอเคอ่ะชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่ง เก่งมาก กินให้เรียบร้อย เอามาเดี๋ยวนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงตรงนี้นั่งลงตรงนี้โอเคนั่งลงนั่งลง ไหนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เร็วขอมือโอเค จุ๊บกัน โอเคจุ๊บแล้ว ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองไปเลยชิ้นที่สอง โอเค เก่งมาก อร่อยไหม อ่ะยืนขึ้นเร็วชิ้นที่สามยืนขึ้น ยืนขึ้นหมุนหมุนดิหมุนหมุนก่อนหมุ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 น หมุนหมุนเนี่ยยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นหมุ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 นโอเคชิ้นที่สาม เดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นที่ชิ้นสุดท้ายแล้ว อร่อยไหม อ่ะ ขอมือสิขอมือ ขอบคุณครับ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 เก่งมากมา กิ้งกิ้งหนึ่งรอบกิ้ง กิ้งกิ้งเลยโอเคขอบคุณครับไปจุ๊บ ชิ้นที่สี่ไป โอเคเรียบร้อยเก่งมาก มาจ้า บ๊ายบาย